สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปดูสื่อญี่ปุ่นลงบทความขิงความน่ารักนะคะ ของน้องลิสในลุคทรงผมสุดชิคเมื่อวานนี้ The Ad ขอพามาท่องอาณาจักร เจนลิซ อิสเรียล กันสักนิดหนึ่งนะคะ พอดีมีงานโหวตมิตรภาพคู่หูเพื่อนรักจาก BousnidAwards สองพันยี่สิบ ซึ่งน้องเจนแล้วก็น้องลิสนะคะ คือคู่หูเพื่อนรักที่เข้าชิงในรายการโหวตครั้งนี้ด้วย แน่นอนค่ะว่าเรือชิปของเจน LISA เนี่ยต่างพากันฟินแล้วก็กระหน่ำติด แฮชแท็ก เจน LISA กันยกใหญ่ จนตอนนี้ก็ติดเทรนด์ในทวิตกันเลยทีเดียวนะคะแอดก็เลยนำมาบอกเล่าให้เหล่าบลิงคลือหากใครว่างๆนะคะ สามารถเข้าไปโหวตให้สองสาวสุดน่ารักของพวกเราได้ โดยวิธีการโหวตเนี่ยก็เข้าไปโหวตในหน้า ไอ จี ของเขาก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ จากนั้นพอเราเข้าไปในลิงก์นะคะ ก็จะเจอโพสต์นี้นะทุกคนไปที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ แล้วพิมพ์ แฮชแท็ก BousnidAwards สองพันยี่สิบ บวกกับ แฮชแท็ก JENLISA แล้วก็รายการนี้เนี่ยเขาให้โหวตได้ภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ค่ะ เอาจริงๆอ่ะถือว่าเป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับน้องเจนกับน้องลิสแล้วก็บอกตามตรงเลยว่าแอดก็รักสี่สาวทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าสัมผัสได้ว่าสี่สาวเขารักกันแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากให้คู่สองสาว BLACKPINK ของพวกเราชนะก็อย่าลืมติด แฮชแท็ก เจน LISA กันด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เมื่อวานนี้นะคะน้องลิสเขามาอัพรูปใน ไอ จี หลังจากไม่ได้อัพมาสักพักหนึ่งแล้วนะทุกคน พร้อมกับชุดสูทสวยๆจากแบรนด์ซิลีนแล้วก็เครื่องประดับสุดหรูจากบุลการี ซึ่งหลายคนนะคะก็บอกกันว่ามันคือเซตภาพในวันที่ถ่ายนิตยสาร แอล ยู เอส นั่นแหละ และสื่อญี่ปุ่นนะคะเมื่อเห็นน้องลิสลงรูปนี้เนี่ยก็อดที่จะอวยความน่ารัก ชื่นชมความน่ารักของน้องไม่ได้นะคะ จึงได้ลงบทความสั้นๆ และพูดถึงภาพนี้ของน้องว่า LISA BLACKPINK กับแฟชั่นสุดชิคพร้อมทรงผมน่ารักน่ารัก LISA BLACKPINK ได้รับความสนใจอย่างมากกับทรงผมที่น่ารักของเธอ เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา LISA ได้โพสต์ภาพล่าสุดบน อินสตาแกรม ของเธอ ในภาพซึ่งมัดผมเหมือนมวยผมเล็กๆอยู่ด้านบน ความน่ารักที่ดูเหมือนตัวการ์ตูนที่กระโดดออกมาจากโลกมังงะ ซึ่งดึงดูดสายตาของพวกเรา นอกจากนี้เธอยังมีเสื้อครอปสีดำแล้วก็แจ็คเก็ตเพื่อสร้างบรรยากาศสุดชิคด้วยรูปที่มีเสน่ห์ไปจนถึงหุ่นสุดเพอร์เฟกต์ของเธอ ซึ่งเธอได้แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ที่ไม่มีสิ้นสุด ซึ่งสามารถรวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเข้าด้วยกันได้เป็นอย่างดีค่ะ อ่า อันนี้ก็คือที่สื่อญี่ปุ่น เคสไตล์ ดอท คอม นะคะ เขาได้ลงชื่นชมความน่ารักของน้อง LISA ในภาพนี้เอาไว้ เป็นไงกันบ้างคะ แค่ขยับนะคะ โลกก็จับตามองนะทุกคน สำหรับน้อง LISA ของพวกเรา ไม่ว่าจะโพสต์รูปอะไรลง ไอ จี ก็ถูกพูดถึงตลอดเวลาเลยนะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปนี้แอดขอนำบทความดีๆ มาบอกเล่าเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ